ครับก็มาพบกันในคลิปวิดีโอการตีเปตองในระยะ แปด เมตรนะครับ โดยกับผมเองนะฮะ เรามาดูกันนะครับในลูกแรกนะครับ เห็นได้ว่านะครับเราสะบัดมือแล้วก็ตกหน้านะครับ แรงไม่ถึงนะครับ ถือว่ายังไม่ผ่านนะครับในการซ้อมนะฮะอันนี้ตกหน้านะครับ มาดูลูกต่อไปครับผม อ่า ลูกนี้ถือว่าโอเคนะครับ มุมได้แล้วก็จังหวะในการเหวี่ยงข้อมือเปิดหน้านะครับ เห็นไหมฮะ ตรงลูกตรงนะครับ จะทำให้ลูกสกรูแบ็กนะครับ หรือมีโอกาสที่จะติด นะครับ มาดูช้าๆนะฮะอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ลูกจะเข้าซอกพอดีแล้วก็ติดอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้ เรามาดูลูกที่สามนะครับ ก็ หลุดมือนะครับ ลูกนี้ก็ทำให้ ตีตกหน้าไปแล้วก็ไม่ถูกนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ก็ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปครับผม ขอบพระคุณครับ